ไม่เล่นไม่เล่น
Watch out!
หนุ่มมึงก็เกินไปว่ะเพื่อนจริง
บอทเอาอะไรมาก
เอ้ยเฮ้ยทำไม
กาลากาบิกาไปกาลูกา ตีหนึ่งหนึ่งเพื่อนตีหนึ่ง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 
โอเค
โอเคครับ ที่อ๋อตะปูนี่เอง
เดี๋ยวบอกนะไม่เคยลง
ไม่มีใครลงเลยฮะ
โอ้ยยิงไม่โดนโอ้ยยิง
สวย
ตัวอย่างกับมด
อย่างกับมด
เฮ้ยโดนไปหนึ่ง
ไม่ครับ อุ้ย ฟ้าเป็นใจให้เราได้เล่นปืนการอีกครั้ง เฮ้ย ระยะใกล้
บอท
นะครับผม ทำดี เฮ้ยเบอร์สามเบอร์สามไหวไหมครับอยู่สกูคนเดียว
โดดมาร์กแล้วไม่ลงอ่ะพี่ชาย
ผมมาไหนผมมาจิ๊กซอว์
เออผมลงตามเพื่อนครับเออผมลงจิ๊กซอว์ก็เลยลงจิ๊กซอว์
หน้าตีมือที่ผายเลยมาร์กแล้วไม่ลงเลย
ผมมาจิ๊กซอว์เพื่อนดูผิดเปล่า
เอ้ยอย่ามาอย่ามาผมแคปรูปไปแล้ว
โอเคครับ
ไหนทายส่งสิมันต้องมีพยานแล้วเนี่ยต้องมันมีหลักฐานให้ดู
ผมมี stream ย้อนหลังอะเข้ามาดูไหมครับ
ของพี่ ไม่ไม่ดูไม่ดู
เออ
เป็นสองด้วยดูดิไม่ลงด้วย
มีตัวไง
บอท
มันมีบอร์ดสองตัวเมื่อกี้เห็นได้ดีเสียงอยู่ ร้อยเพื่อนตัว เห็นนะเล่น เล่นเล่น
I got supplies.
เล่นเอามึงเล่นไปเลย
มีแล้ว
ไม่เล่นไม่เล่น
Watch out!
หนุ่มมึงก็เกินไปว่ะเพื่อน จริง
บอทเอาอะไรมาก
เอ้ยเฮ้ยทำไมหยุดเดินอัตโนมัติวะเนี่ยอะ
เฮ้ยมีตัวหนึ่งอะ ใช่ป่ะไม่ใช่
อยู่ไหน
นู่นป่ะ
เฮ้ยเพื่อนเก็บแล้ว
Marked a location.
อู้แถวนี้สโมกเยอะดีว่ะ
ไม่ใช่อะ เก็บไปเผื่อด้วยไม่มีเลย ส่วนฟรี
ไม่ข้างบนมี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 มันมีกระสุนฟรีด้วยใช่ กูกดนะ
อ๋อไม่ ก่อนเลย
พร้อมสนุกเลยยังครับ ไปกันเลย เปิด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  อุ้ยตกใจหมดเลยเลย
อยู่ตรงไหนกันวะเนี่ย
มากเลยมั้ง ไปเลยใส่แม่งเลย
นี่มีสามชีวิตต้องใจเย็น
กูรู้ว่าใจเย็นๆแต่แบบเราก็ต้องทำเพื่อน
ๆน็อกน็อกน็อก
หลังก็มีหลังก็มี
นี่อยู่ข้างนู้นอ่ะ
ยิงที่อะไรกันเนี่ย เข้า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  เข้า เข้าเนี่ย
โน่นโน่นโน่น
อ๋ออ๋อ ได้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 
นู่นอ่ะเพียบเลย
เฮ้ยผมซื้อได้ไหมดิ
นี่นี่นี่เพียบเลย
กูล้มกูล้ม
เอาเวทกรรม กูตายว่ะ
โดนหน้ากูเลย อุ้ย ไอ้เหี้ยได้เลย ไม่ได้อาร์พีหรอไม่ได้อาร์พีหรอ
กูเกิดใหม่กูได้ยิงฟรีหมดเลยวะ
มาเพื่อนดีนะ มาดีได้เวลาได้เวลาฮีโร่
กูดูขวาให้เมื่อกี้ขวาแม่งดันมา
มามามาเพื่อน โอ้ยลบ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 ไปไปเพื่อนลบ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 ไปดี ไปไป
กูก็ไปช่วยไปกูไปช่วย
ไปไปไปไหนดูดูหาไม่เห็นแล้ว
อ้าว บอกมึงดูขวาไว้เดี๋ยวกูดูซ้ายให้
ไปเพื่อนจัดไป โอ้โหจับเลยว่าไอ้เหี้ย เพื่อนระวังโดนซ้ายนะเพื่อนมันซ้ายมันมีนะระวังด้วย
กูดูซ้ายให้อยู่
จบละไปเล่นแม่งเลย จบละไปเล่นแม่งเลย จบแมตช์อยู่แล้วเพื่อนวิ่งหาไปก็ได้ เรียบร้อย จบละ
ลงไหนวะเนี่ย
นี่นี่นุ่มนุ่มนุ่มนี่นี่นุ่ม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 นี่นี่นี่นุ่ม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 
ไหน หาที่อยู่
นี่นี่บ้านนี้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 
นี่รถรถมีรถ ตรงนี้มีรถ
บ้านนี้บ้านนี้บ้านนี้เร็วเร็วมีคนตามกูมาคนนึงสองคน
โอ้ยกูเห็นพี่ไปเดี๋ยวกูเอารถไปให้
โอ้ย ย้ายเหอะจริงย้ายเหอะ
นี่รถสองสองคนนี่เฮียมึงมาทางนี้ทันปะล่ะ
ย้ายเหอะจริงย้ายเหอะ ไม่ทันละเพื่อนทำไมรู้ละ
เฮียไม่เก็บน็อก
ต้นไม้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 หนีไปหนีไปเลยหนีไปเลยหนีไปเลย
ไม่รู้ บนเขาอ่ะ
ขวา เขา มันไม่ได้ยิงเราอะเนี่ย
มันยิงกับที่อื่นอยู่อ๋ออ๋อ เฮียติด
ไอโนไอโน ไอโน
งั้นเดี๋ยวกูอยู่บ้านนี้ก็ได้
เออ แม่กูจะบอกข้างในเป็น buggy อ่ะไม่รู้ buggy drop หรือเปล่า
ตรงไหนข้างหน้าเนี้ย
ไม่ตรงนี้ดิแซดเนี่ย
ไม่ดรอปแล้วอันนั้นอ่ะ
ถ้า ถ้าจอดถ้าจอดนี่คือแบบรู้เลยอ่ะจริง ไม่น่าใช่คนเนี่ยไม่น่าใช่รถ drop แน่นอนไอ้เหี้ยมึงดูท่าจอดมันสิ ไปขึ้นไปอีกสักรอบไหม
ลงมาใครได้ตายวง เฮ้ยรถมา
เฮ้ยรถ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 
แอบก่อน
เอาไอ้ drop เอาไอ้ drop เอาไอ้ drop แล้วไอ้ drop อยู่ข้างหน้าเพื่อนระวังหน้ากำแพงเลย
มันได้ยินเสียงเพื่อนเราบอกว่าวะ รอรอโคไว้รอโคไว้ถ้ามันดันมา ขึ้นบ้านวะ
บ้านขึ้นบ้าน
สองตัว
กี้ก็จะสเปรย์แล้วแต่ใจแข็งก่อน
ไม่ได้เฮ้ยสามตัว เฮ้ยขวามา สวย
สวย ทำได้ไหม
สี่ตัวสี่ตัว
โอ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนเชี่ยกูเจ็บเฉยเลยนะจังหวะนี้
ใจเย็นกันใจเย็น ขวาน็อกหมดป่ะเพื่อน ขวาน็อกสองเหลือบน
โคเวอร์หลังดีกว่าตรงนี้ ไปยัดเข้าไปในห้องนั้นน่ะในห้องนั้นยัดเข้าไปนั่นแหละเพื่อน หน้ามันให้รถ สวย
ต้น
ตีหรือเปล่า
หมดเปล่าวะ
ไม่รู้
ไม่รู้กูได้กูได้คิวมา
ไม่รู้
ไปเรารีบเข้าวงกันดีกว่า
ไปเถอะเข้าวงดีกว่าวงมาละ ไปเถอะเพื่อนไปกันเถอะ
เชี่ย
ไอ้เหี้ย
ไม่น่ากระโดด
เหี้ยอะไรเนี่ย ไปเร็ววิ่งก่อน วิ่งก่อน อย่าเห็นกูเด้อวุบหลบ
จงไม่เห็นข้าจงไม่เห็นจงไม่เห็น
วิ่งแล้ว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 
น่ะ
ดูหลังให้ดูหลัง
เพื่อนระวังนะ
ดูหลังให้ดูหลังให้ หลัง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 ไม่น่ามีแล้วหลังน่าจะตายหมดแล้ว ไม่เหลือแค่ตัวหน้าจริง
ใครมีสไนเปอร์
เฮ้ย
เอี้ยตัวอยู่นู้นอยู่นู้นอยู่นู้น
โอ้โหตอนนี้ สวยเพื่อน
ตายไหม โหดีกู
เฮ้ย
ดีกูไม่โดนฝั่งนู้นซ้ำ
เออดิเหมือนกันเดี๋ยวหลบหลังบ้านนี้แล้วกันข้างบ้านเนี่ย ไอ้เหี้ยกูแม่ง
โหหมวกแตกเลย
โทษว่ะขอโทษขอโทษขอโทษ
ไอ้ดับอยู่
ขอโทษครับเพื่อนขอโทษ
น่าจะเศษตัวที่เหลือตีไปเยอะ
อืมน่าจะเป็นเศษตัวที่เหลือที่แบบเข้าวงได้ไหมเราเข้าวงได้ไหมล่ะ
เนี่ยน่ากลัวมีตอนแรก
เฮ้ย
ยิงกัน เฮ้ยตัวเอดับอยู่นี่ จะน็อกอยู่แล้ว
ต่อไปยากแล้วเพื่อนนี่
ใครมีโล่มั้งอ่ะเดินนำหน่อย เกินว่ะ
เรียบร้อย วิ่ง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 มึงวิ่งเลยวิ่งวิ่งวิ่งอย่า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 สนเจ็บเหมือนกัน เล่นสเต็ปแบบเอียงเอียงเอียงแบบเอียงเพราะ
อืมอย่างแรง
แล้วค่อยเล็งมั่นใจแล้วยิง เหลือสองต่อ สองต่อ ใช่กู
ตาย
ง่ายดิ มันจะได้กันได้นั่นนั่นนั่นซ้ายมือนุ่ม
เห็นแล้วเห็นแล้ว เขาไม่ยิงกับที่อื่นอยู่จังหวะนี้แหละ
ไว้
น็อกไอ้เหี้ย
วิ่งวิ่งวิ่ง วิ่ง น่าจะเหลือมันจะเหลือน่าจะเหลือคนนึง
เพื่อนมีโล่ไหม เคลียร์ทางอย่างโล่งเลยสัส
โล่งจริงเฮียยอมรับเลย โล่เพิ่งมีโล่ อืมเฮียเลย เฮียเลยวิ่งเลย ซ้ายมีตัวหนึ่งอะลอง เปิดหลังกำแพง เจอหลังกำแพง วงบี
เฮ้ยกูเห็นแล้ว
ไง โผล่ใกล้กว่านี้มั้งเนี่ยมันจะโผล่ไกลเกินนะนั่น เหลือสองตัวเหรอ
โอ้โหเด้งไปหามันเฮ้ย
หนึ่ง ตอนนี้เหลือขวาแล้ว
เชี่ยแล้ว
เพื่อนโดนเพื่อนโดน ไอ้ขวาไปทีนึงหนุ่ม มือขวานั่นแหละ สวยเพื่อน
สวยเพื่อน กูดันไปหาเพื่อนก่อนมันดันมาหามันดันมาทางเพื่อนแน่
ล้มแล้วมั้ง นั่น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  สวยตัวเดียวในบ้าน น่าจะ
บ้าน กูล้าก่อนแล้ว
ในบ้านหรือเปล่า ในบ้านนี้ด้วย ในบ้านหรอวะ ดูเสียงอยู่ในบ้านเลย
โอ้เสียงมันอยู่มุมนู้นอะเฮ้ยอยู่นี่นี่
ตาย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 
<laughs> มันนอนงงอะไรวะ
นอนงงไงโดนตีโอเคเพื่อนแม่ของครับ เฮ้ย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 
ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม สตรีมทุกวันจันทร์พุธศุกร์ตามรูปเลยนะครับ
Yeah, yeah, let's go. I ain't the first with the curse, with the thirst that I wanna be better, not worse, man it hurts. I'm on this earth with my words, and I put them all together, insert, cause I wanna have worth.